Xiaomi สิบสี่ T Pro โผล่บน Geekbench จะใช้ชิปเซตเป็น Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus และอาจจะได้กล้องที่เป็น Leica ด้วย ถือว่ามือถือรุ่นนี้มีความน่าสนใจมากอยู่พอสมควรครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน โทรศัพท์มือถือ Xiaomi สิบสาม ที และ สิบสาม ที Pro ได้มีการเปิดตัวตั้งแต่ในช่วงปลายเดือนกันยายนปีที่ก่อนที่ผ่านมานี้นะครับ และปีนี้เนี่ยเราได้คาดการณ์ว่าจะได้เห็นโทรศัพท์มือถือ Xiaomi สิบสี่ ที และ สิบสี่ ที Pro มาเป็นตัวสืบทอดรุ่นต่อไป โดยล่าสุดนะครับมีข่าวๆเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Xiaomi สิบสี่ ที Pro ได้ออกมาถูกทดสอบบนแพลตฟอร์ม Geekbench ว่าจะใช้ชิปเซตเป็น Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus ถือว่าชิปเซตตัวนี้ค่อนข้างดีนะ ในเรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับ เพราะ Xiaomi สิบสาม ที Pro ก็ใช้ชิปเซต Dimensity เก้าสองศูนย์ศูนย์ Plus ที่เป็นรุ่นต้นแบบเนาะ แต่ถ้าพอมาเป็นเจเนอเรชันใหม่ก็คือ สิบสี่ ที Pro เนี่ยก็คงจะมีการเป็น เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus อะไรทำนองนั้นแหละ และนอกจากนี้นะครับในส่วนของ RAM นะให้มาถึง สิบสอง กิก และมีระบบ Android สิบสี่ ด้วย ในเรื่องการทดสอบ Geekbench นะครับ สี่จุดสี่ สำหรับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro ตัวนี้ทำคะแนนไปได้ถึง เก้าพันสามร้อยหกสิบเก้า คะแนนแบบ Single Core และ สองหมื่นหกพันแปดสิบสาม คะแนนแบบ Multi Core อย่างไรก็ตามนะครับ คะแนนนี้เนี่ยยังไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบโดยตรงในเวอร์ชั่นต่างๆนี้ได้ ในเวอร์ชัน Geekbench หก กว่าๆก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็คือตัวทดสอบในแต่ละเวอร์ชันมันก็อาจจะได้ผล หรือคะแนนที่แตกต่างกันนั่นเอง แม้ว่าในฐานข้อมูลเนี่ยมีเพียงแค่หมายเลขรุ่นนะครับ แต่รับรองได้จากอินโดนีเซียเนี่ยก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเปิดเผยนะครับถึงเลขรุ่นที่เกี่ยวกับ Xiaomi สิบสี่ ที Pro ด้วยเช่นเดียวกัน อาจจะเป็นรุ่นที่อิงสเปคมาจาก Redmi เค เจ็ดสิบ Ultra ที่เพิ่งเปิดตัวในประเทศจีน ซึ่งในตัวนั้นเนี่ยใช้ชิปเซ็ต Dimensity เก้าสามศูนย์ศูนย์ Plus เหมือนกัน แต่คาดการณ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของกล้องเช่น ใส่ Leica เข้ามา เซ็นเซอร์กล้องอาจจะมีความแตกต่างกันเล็กน้อย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยจะรีบมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆมากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย